แปลงร่าง
โอ้โห เป็นไอเสือเทีย รู้จักหล่อ
ใครอ่ะ
พูดเพราะ
ทำไมลงมาแล้วผอม
ไปพี่
ไม่เสียงแหบ
ครับสวัสดีครับ
อุ๊ยสีเราเหมือนกันแหละ
เออพี่นุ่มถ่ายรูปคู่เลยนะ
หิวข้าวเฮ้ยถ่ายรูปคู่กันหน่อยสิโอกับพี่เขาอะสีเดียวกัน
นัดกันมาใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่แค่สีนะลายทางเดียวกันเลยเด๊ะเลย
เป็นแฟชั่นด้วยนะแขนยาว
เอาไม่แต่
ยังยัง
อยู่บ้านเดียวกันใช่ไหมเนี่ย พี่อยู่บ้านเดียวกับโอ
อ่า
ขอบคุณนะครับสำหรับเสียงหัวเราะไม่ได้
เป็นตัวของตัวเองแล้วผอม
ไม่ไม่สามารถเอาขึ้นแทนพี่ออฟได้นะรอบเนี้ย
อย่า
ไม่สามารถ
ได้ที่สองนะเอาตุ้ยได้ที่สองรองจากพี่ออฟ
พี่ไม่สามารถอะ
คือแพ้คะแนนหนึ่งอ่ะ
ก็ยังเสียวอยู่อย่ามา
ไม่ไม่ไม่ได้ทำไม่ได้ทำขนาดนั้น
ทำน้อยทำนิดหน่อย
แค่ เดียว
ให้อยู่ในกระแสก่อน เดี๋ยวงานเข้าเยอะ
อ่ะว่ากันเจอกันครับพรุ่งนี้บ่ายโมงคริสโตปะตรงข้ามคริสโตปะ
บ่ายโมงเลยเหรอ
นัดบ่ายโมง
หล่อๆนะตุ้ย
ตุ้ยรู้หรือยังพี่กุ้งจัดคอนเสิร์ตตุ้ยวันที่เจ็ดอ่ะเจ็ด
รอรู้แล้วรู้
เออรู้แล้วนะ
เจอกัน
ค่ะ
เขาเขาเพลงใหม่ๆเพราะๆตุ้ย
เจอกัน
เขาเพลงเพราะๆใหม่ๆ
เนี่ยตอนนี้กินข้าวเป็นควายได้ตัวนึงแล้วเนี่ยหิวมากเลยอ่ะ
เจอกันครับ
เจอกันไปกินด้วย
ด้วยนะ
ตุ้ยจองโต๊ะเผื่อด้วย
ถูกถูก
สั่งเจ้าของร้านเขาก็มี
เออ
จองโต๊ะเผื่อด้วย
พี่โอออกตรงไหน
พี่โอพี่โอพอสั่งข้าวที่ร้านให้ด้วยนะ
เฮ้ยต้นต้น
อะไรเหรอ ถ่ายรูปคู่
ถ่ายรูปคู่ถ่ายรูปคู่ถ่ายรูปคู่
พี่น้อง
หลังแล้วไปก่อน
ของเราใครอารมณ์
ป้าไปกินข้าวด้วยป่ะ
ไม่ดึกนะหิว
แม่ไม่เอารถ
บนจอแบบ แต่ไม่เป็นไรเบนซ์ก็อย่างหนา
เบนซ์ไหน
เบนซ์เนี่ย
เท่ๆนะพรุ่งนี้
ไม่เที่ยง
บ่ายโมง